สวัสดีครับพบกับเรามิช็อปนะครับก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ นะครับสนใจในส่วนของตัวการขัดเงานะครับ อันนี้เป็นฝาแข้งของ เครื่องรถมอเตอร์ไซค์นะครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการขั้นตอนนะครับ
ครับก็มาครับใช้ตัวโซเวนนะครับ อันนี้ นะครับซื้อมา1ขวดนะครับ จากร้านนะครับข้างๆบ้าน ครับก็เทใส่ไปเลยนะครับ แล้วก็ ใช้แปรงนะครับค่อยๆถูไปนะครับค่อยๆถูไปนะครับจนสีออกนะครับ ก็ค่อยๆถูไปเรื่อยนะครับไม่ต้องรีบนะฮะ ถูไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จนฝาสีมันจะออกนะครับ แล้วก็ อันนี้ใช้เกียร์นะครับมาขูดๆหน่อย เนื่องจาก ตามซอกตามมุมอย่างเงี้ยมันแปรงมันเข้าไม่ถึงนะครับ ก็ ใช้เกียงขูดเอานะครับ เพื่อนๆก็ดูนะครับ รอถัดมาจะใช้สกอตไบรท์นะครับ ในการขัดนะครับ เพื่อ นะฮะ เก็บผิวนะครับให้เรียบนะครับ ก็ขัดไปเรื่อยเหมือนกันนะครับสกอตไบรท์ก็ซื้อจากร้านข้างบ้านครับ เสร็จแล้วเนี่ยก็มาถึงขั้นตอนการใช้ไขปลาวาฬนะครับ ร่วมกับ จานขนแกะ4นิ้วนะครับค่อยๆเจียไป นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก็ จะได้ความเงานะครับ ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะครับ ก็ใช้ไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับสำหรับ การปัดเงา ในส่วนของตัว อุปกรณ์รถมอเตอร์ไซค์ครับอันนี้เป็นฝาแข้งของรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ก็เพื่อนลองทำดูได้นะครับ ทำไม่ยากเลยนะครับ แค่มีไขปลาวาฬนะครับ ซึ่งหาซื้อได้นะครับ ตาม นะครับแอปต่างๆนะครับ ตามออนไลน์นะครับ หรือว่าเพื่อนไหนสนใจก็ สามารถเดี๋ยวทางร้านทางผม นะครับ จะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ ในคอมเมนต์นะฮะ ก็สนใจก็เข้ามาดูได้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ สำหรับ การขัดเงานะครับ ฝาแข้งรถมอเตอร์ไซค์ก็ นะเดี๋ยวใช้ผ้านะครับ ลองเช็ดดูนะครับ ได้ความเงาไหมนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจก็ นะครับ ซื้ออุปกรณ์มาทำเองนะครับ ไม่ยากนะครับ ก็มีขายตามออนไลน์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ไขปลาวาฬตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทางผมนะครับ จะปักลิงก์ไว้ให้นะครับ